สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ก็ วันที่19เสาร์ที่19แล้วครับเดือนเมษา กำลังพ่นข้าวครับ เฮ็ดนาปีพี่น้องเพื่อนๆครับผมนี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับนายูโร บ้านสังแป้นครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่คือใส่เครื่องพ่นครับ <laughs> แต่ก่อนใส่วานแต่ก่อนใส่ดำ ประยุกต์ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับเพื่อนๆ <laughs> นี่คือ หว่านข้าวครับข้าวนาปีครับผม ครับ นี่คือ คนภาคอีสาน จังหวัดสกลเฮาครับผม ทำมาหากินเฮ็ดไร่ไถนาอยู่กับฮั้วกับสวนประมาณนี้ครับผม <laughs> นี่ก็ตอนเช้าๆครับแสงทองส่องฟ้าขึ้นมา นี่ครับ เหมือนกันครับเพื่อนๆพ่อใหญ่เสนพาย่างเบิ่ง ดอกแคครับดอกแค ขาวออกลากครับดอกแค ดอกแคป่าครับผมนี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับ ผู้พ่นก็พ่นไปครับ พ่นเขา ปั่นรถ สีส้มเฮาครับปั่นนำก้น แต่ก่อนเฮาก็ ปักดำ ประยุกต์ขึ้นมาหว่าน <laughs> แต่ก่อนก็คนหว่านที่นี่ประยุกต์ขึ้นมาอีกครับมีเครื่องพ่นอีก ครับ เจริญ ขึ้นมาเร็วครับ เจริญโดยวัตถุหลายๆอย่างครับ นี่คือดอกแค ดอกแคป่าครับ มีอยู่สองต้นอยู่หน้าพอได้กินครับพอได้เก็บไป ฝากพี่น้องทั้งในบ้านครับผู้บ่มากเอาไปฝากกันเป็นของฝากได้ครับผม ครับนี่กำลังรถสีส้มเพิ่นกำลังแล่นปั่นครับ นี่คือ เสาร์วันที่19วันเสาร์19ครับ ได้ปั่นก่อนจังหวานครับจังพ่นเพราะว่า เป็นดินท่ามดินแข็งครับ <laughs> นี่ครับรถ ปั่นสองรอบครับพี่น้อง ครับ เริ่มทำนาแล้วครับ <laughs> ปลายเดือนเมษาแล้วพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็แรม 7 ค่ำแล้วครับพี่น้อง มื้ออื่นก็วันพระ 8 ค่ำครับผม มื้อนี้ก็ได้มาบ้านสวนยูฟ่านายูโร มาเบิ่งรถปั่นนาครับ แต่ยังหลายครับ ยังอยู่ฝั่งทางพี้ ยังบ่ไถบ่ปั่นพี่น้อง <laughs> นี่คือบ้านสร้างแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ยังหลายครับ ขึ้นไปโน่นพุ้น นี่คือการทำนาปีของชาวบ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร ดินแข็ง เป็นดินทาม ดิน ปั่นสองรอบครับ ปั่นแล้วค่อยพ่น พ่นแล้วปั่นอีกครับ ประมาณนี้ครับ <laughs> นี่คือบ้านสวนยูฟ่านายูโรครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ทักทายพ่อใหญ่ตาเสน ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ต่อไปครับ ขอหยุดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากไว้ในเด้อ ได้มีกำลังแรงใจทำคลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ครับ ขอสวัสดีครับ